วันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเริ่มที่จะมีการ Early Retire บุคลากรตั้งแต่อายุ 45 ปีขึ้นไป วันนี้ลองกลับไปถามพวกเราครับ ถ้าวันนี้พวกเราต้องถูกเลิกจ้างในอายุ 45 ปี วันนี้พวกเราเตรียมความพร้อมตัวเองได้หรือยัง ผมเชื่อว่าวันนี้อย่าบอกว่า 45 เลยครับ แม้กระทั่งใกล้จะเกษียณวันนี้หลายๆคนก็ยังไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะรับมือกับการเกษียณเลย การที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ กระแสมันเริ่มมาแล้วครับ ผมเชื่อว่าจะมีอีกเป็นจำนวนมากของบริษัทที่จะมีโครงการ Early Retire พนักงานที่อายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปนะครับ เพราะอะไร ยิ่งองค์กรต่างๆ ได้รับพนักงานที่อายุน้อยๆ ต้นทุนเรื่องเงินเดือนก็น้อย แต่สิ่งที่ได้คืออะไรครับ เป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็น Generation AI ซึ่งเขาพร้อมที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำงานร่วมกับเขา และวางแผนต่อยอดไปถึงอนาคตได้อีกหลายสิบปี ผมเชื่อว่าบริษัทต่างๆ ที่ไม่ปรับตัวจะลำบาก เพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลที่ผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชม ได้ลองเอากลับไปทบทวนตัวเอง ได้เอากลับไปคิดและวางแผนชีวิตของท่าน